สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะเราอยู่ในดีของผมเองกับ เกียรติศักดิ์ดวนนะครับผมอยู่ rank Gold นะครับเพิ่งจะเข้าสู่รอบจับคู่ที่เจอคนนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่ะ ขี้เกียจที่จะกดจับคู่ในหมวดนี้ใช่ไหมแต่จริงๆมันสำคัญมากเลยนะดูร้านค้านี่ดิมีแต่ของดีนะครับผมแล้วดูรางวัลที่ได้ฮะมีแต่ของดีครับเป็นการปั๊มของไปในตัวซึ่งโหมดเนี้ย ต้องจัดสามทีมฮะผมไม่เคยอัดให้ใครดูเลยนะสามทีมทีมแรกของผมครับในท็อปมาสเตอร์ฟินิกแมนแฟลชประกายแสงราชาทะเลลึกอัศวินขับเคลื่อนแล้วก็เกโรเกโรครับคอยังเป็นคอเลเวลหนึ่งอยู่นะคอเลเวลสี่ใกล้ละใกล้ละอีกทีเดียวใกล้ได้ละ แล้วมาทีมที่สองครับเป็นคอปูบอมกาโลโบลอสเมทัลแบทจักรพรรดิเด็กและโซนิกครับตรงนี้ฮะแล้วทีมที่สามครับเป็นคิงครับเกวินอะตอมิกและดวงครับคอเกลูกันชุบเลเวลสี่แล้วก็ Goketsu นะครับผมจัดทีมมาอย่างนี้แล้วไปจับคู่กันเลยดีกว่าครับ เอออันนี้อันลี่เล่นให้เหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะเจอคุณ ที ยู เอ็น นะครับ ที ยู เอ็น นะครับโอ้โหแต่ว่าทีมทีมผมว่าน่าจะยังผ่านได้สบายๆอยู่ครับเริ่มต่อสู้เลยครับตรงนี้ฮะขอแบบขอแบบง่ายๆตรงนี้ขอแบบง่ายๆเริ่มตอนแรกๆมันยังเจอคนง่ายๆอยู่ไงอ่ะเดี๋ยวอย่าให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมมาตรงนี้ เออมา มาแฟลชประกายแสงเปิดมาก่อนเลย ปึ๊บแฟลชประกายแสงโจมตีขึ้นแสงไปน่าจะชนะเลยหรือเปล่า ระเบิดไปหมดแล้วเป็นไงโอ้โหหัวจัดจัดจริงๆแล้วสแมัชระเบิดจู่โจมครับเป็นการไล่อันตีมาครับจากราชาทะเลลึกตรงนี้ปึ๊บไปแล้วก็นีกาสนายจบเกมครับแหมมันง่ายจริง โหมดนี้มันง่ายจริงจริงๆเรากดข้ามทั้งหมดได้นะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผมแต่พอผมจะทำให้ดูก่อนว่า เวลาท้าสู้แล้วชนะมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วเราไปสู้กันต่อในทีมที่สองมันจะเอาถามสามทีมที่ดีที่สุดของแต่ละคนแล้วไม่สามารถสลับสับเปลี่ยนทีมกันได้นะครับมันไม่เหมือนกับดวลข้ามเซิร์ฟที่เจอที่เจอหลายๆเซิร์ฟมาอยู่ในสามบ้านนะครับผมมันไม่เหมือนอันนั้นนะครับผม นี่ King Engine ครับเปิดไปก่อนเลยครับผมบอกเลย แค่ turn แรกก็ชนะแล้วพวกเนี้ยเออมาโดนคิงไล่ตีก็ชนะแล้วหรือเปล่าโอ้โหนั่นถือเหมือนกันนะถือเหมือนกันอ๋อคิงเราไม่มีของเออเรามีข้ออ้างนะครับผมณจุดจุดนี้ระบำกำลังความวินาศครับไปครับตรงนี้ปับปับปับ นี่พื้นแตกครับอาวุธสามดาวยังอยู่นะสำหรับลาไอ้สำหรับด้วงครับเออจะบอกราชาอะไรล่ะเออด้วงครับขึ้นซูเปอร์ไปครับแล้วแซ่ฟ้าตะไลภูเขาบาบบาบบ้าไปอือหือไม่มี damage เลย ลูกเตะวิสลาตันครับติด stun กันไปครับตรงนี้โอเค stun ไปสามตัวแล้วโดนคิงไล่ตีมาจังหวะนี้อะตอมมี่ก็อาบวกยังไหวไหมฮะโดนคิงไล่ตีแล้วเกวินไล่เตะไปหวันครับตรงนี้ระบำข้างบางมิน่าครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บไปโอเคติด stun รอบนี้ฮะหาย stun โดนเตะเกวินไปเรียบร้อยแล้วคืนซูเปอร์ยัดหน้าไปอีกทีบึ๊บบึ๊บบึ๊บ โอ้โหไม่น่าจะรอดแล้วฮะตรงนี้เรียบร้อยครับติดไม่ดับแพ้ไป อ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะ <laughs> ซ้ำศพอีกแล้วเหรอถามจริง ถามจริงซ้ำศพอีกแล้วเหรอ เออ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 มา มาตาที่สามครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราถ้าเกิดตาหน้าเราเจอคนไม่ตึงเนี่ยเราจะกดข้ามไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนตึงแล้วสามสิบตามันต้องมีบ้างแหละมันต้องมีบ้างแหละตรงนี้นะครับผมเออ ไหนดูซิมา ฝังสีเงาพาเข้าป่าไปใส่โซนิกเหมือนกันแล้วโซนิกไปหวันเลยครับตรงนี้ครับเซตย่อไปหนึ่งทีเซตย่อไปอีกทีหนึ่งระเบิดถล่มทวงดาวล้างจักรวาลเซตย่ออะไรล่ะอันนั้นมันชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีนี่หว่าแต่ว่าชิบะมีตัวเดียวนะครับเพราะว่า passive พิเศษขั้นเดียวฝังสิ่งเงาใส่อีกทีหนึ่งมันไงไปหวันนะตรงนี้ แล้วไอ้นี่ด้วย แล้วทำไมกิกกี้มันไม่รับแรงกระแทกแทนวะเออแปลกเหมือนกันครับตรงนี้วาลิดามา มา ปล่อยมาจากการระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลหรือเปล่าครับโอ้โหสามดาวด้วยครับโอ้โหคุณทำครับอาวุธสามดาวด้วยกระบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่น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 ตรงนี้น่าจะจบเกมเลยหรือเปล่าครับตรงนี้ไปครับพายุป่าเถื่อนครับ ใส่โบลอสเต็มๆแล้วก็ใส่ กาโร่ติดไม่ย่อท้อชิบะไล่ตีหนึ่งที ขึ้นมาเอ้ยกาโร่ไล่ขวนครับนี่กาโร่ล้มไม่ย่อท้อนะครับผมตาสู้สำเร็จไป เรียบร้อย ก็พ่อ ไม่มี tank top ไงกิกกี้เลยมีผลแล้วกิกกี้ฝั่งตรงข้ามอ่ะกิกกี้ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นรับแรงกระแทกแทนเลย เออ โดนลบ buff ครับอ๋อโดนลบ buff เฮ้ยอันนี้เริ่มโหด อันนี้เริ่มโหดโอ้นี่เพิ่งตาที่สองนะแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนทีมได้หรือว่าปัดเปลี่ยนทีมได้อยู่อ๋อเปลี่ยนทีมได้อยู่นะ เฮ้ยเราเอาคออัศวิน เราเอาคอเกริวไปเจออัศวินเขาเลยดีกว่า เออ มา มาถ้าเราแน่จริงเราต้องไปสลับทีมตรงนี้ฮะมาครับตรงนี้ ทีมแรกน่าจะชนะอยู่แล้วล่ะเพราะว่าทีมแรกเราเป็นคออัศวินนะครับผมมามาดูกัน ปึ๊บมาตรงนี้แฟลชประกายแสงครับมาครับแสงแฟลชโจมตีไปก่อนเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บตึ๊บไป ตึ๊บไปเสร็จยังไงติดโล่ไป สามสี่ ตัวครับแล้วเซตย่อไปหนึ่งทีลบโล่มาตาไปหนึ่งดอกเซตย่อไปอีกทีลบโล่มาตาไปอีกทีนึงฮะเอาแล้วตรงนี้ฮะฟินิกแมนครับวิดีหกดิ่งไปหาจากการไล่อันตีครับตึ๊บไปตึ๊บไปตึ๊บไปใส่ ใส่โซนิกแล้วนี่กาซานายครับจู่โจมบ้าข้างใส่ Goketsu ครับตรงนี้ลบโล่มาตักกันไปแล้วคำสั่งทำลายล้างมาแล้วครับตรงนี้พิกเซลแตกครับปื้อไป นี่ฮะลงไปลงติดติดโล่กันหมดแน่นอนครับตรงนี้คำสั่งทำลายมาอีกแล้วครับจากการไล่อันตีอีกทีนึงฮะ โอ้โหเอาเรื่องจะจัดจริงๆตรงนี้แล้วติดโล่กันไปหมดทุกตัวเซตหยอดลบโล่หนึ่งทีเซตหยอดลบโล่อีกทีหนึ่งเอาเรื่องจะจัดจริงๆตรงนี้มาครับแล้วก็เชิงเทียนไล่ตีครับเชิงเทียนไล่ตีอีกทีหนึ่งฮะ แม่ แม่ตรงนี้ครับฟินิกแมนคาบโซนิกไปกินครับแล้วเชิงเทียนไล่ตีครับโอ้เกลือกันชุบไปหวานแล้วครับแล้วฝั่งตรงข้ามยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมนะจุดจุดนี้ครับเอาละครับตรงนี้ระเบิดครับแล้วหมาเหล็กจู่โจมมาแล้วครับอาวุธสามดาวปาด ปาดไปตรงนี้ตามจังหวะเพลงครับตามจังหวะเพลงครับณัฐวัฒน์แจกของขวัญมาตรงนี้ฮะโอ้แจกของขวัญผ่านไลฟ์ครับผ่านคลิปด้วยครับตรงนี้ครับณัฐวัฒน์ครับขอบคุณมากครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสมาชิกใหม่ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าที่ โอ พี เอ็ม นะครับสมาชิกครับตรงนี้ครับโอมครับได้มาหนึ่งรางวัลนะครับผมมากครับ เออพาคินไม่ได้แล้วนะครับ ไปครับตรงนี้ครับโดนเชิงเทียนไล่ตีไปครับระเบิด แรงจัดๆจริงๆฮะ นี่การสนายไปอีกทีนึงครับโอ้โหผมว่าไม่น่ารอดแล้วฮะไม่น่ารอดนะโดนเซตหย่อโอ้โหแล้วนี่ฮะวิกกี้ฟินิกฟินิกแมนคาบโซนิกไปแล้วโดน smash ครับเกิดมาก็ตุยเลยฮะ เกิดมาอีกทีก็ตุยไปแล้วครับโอ้โห โอ้เกิดมาทั้งทีก็ตุยไปแล้วครับมาครับสำเร็จครับแล้วก็ไปทาที่สองครับ ทาที่สองโอมบอกอยู่ดีก็ได้ครับยินดีด้วยครับผม เออแล้วมาครับตรงนี้ครับใน turn ที่สองครับ ในตาที่สองเป็นคอกิวปะทะคออัศวินจักรกลครับผมยอมครับผมเพราะว่าดูแล้วทีมตรงข้ามไม่ค่อยมีตัว damage เท่าไหร่แล้วคิงเอนจินผมเปิดไปก่อนเลยครับตรงนี้ คิงเอนจินตุบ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 หัวใจเต้นตับไปแล้วยังไงครับโดนคิงไล่ตีครับแล้วโดนคิงไล่ตีทีนึงจะนานไหมเรามาดูกันครับแล้วมีแทงท็อปมาสอยวิลันในการเพิ่มปั๊บของเมเจมสีเหลืองระบำรังบังมีได้ไปครับตรงนี้ปอบ้า บ้าไปโอเค แล้วก็คืนซูเปอร์เทเลกันตื่นเดือตื่นเดือตื่นเดือไปยังไงต่อครับแถฟาทลายภูเขาจากการไล่อันตีไปทีนึงไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ครับไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่แล้วลูกเตะวิสลาตานันนี้มีผล stun หรือเปล่าตรงนี้ปาดไปโอเค stun ไปสามตัวสวยงามจัดๆแล้วก็บทเพลงบันดาลใจที่เราไม่เห็นกันมานานแต่ว่าสามดาวสุดหล่อเท่มาด้วยตรงนี้ครับแล้วตบหน้ามาหนึ่งทีเท่านั้นฮะมันมีการไล่อันตีต่อครับเราโดนคิงไล่ตีใส่ยุงครับโดนคิงไล่ตีใส่ด้วงครับแล้วเกวินไล่ตีใส่ยุงแล้วระบำคลั่งพังพินาศใส่ตัวที่เพิ่งขยับช้ากว่าด้วงไปก็คือหน้ากากหวานพื้นแตกไปตรงนี้หน้ากากหวานยังยิ้มได้ออกครับยังยิ้มออกอยู่ฮะยังยิ้มออกอยู่นะสำหรับหน้ากากหวานโดนระบำคลั่งพังพินาศไปครับสำหรับด้วงฟังตรงข้ามไปตรงนี้โอ้โหสะท้อนขึ้นกลับมาจะแรงจะจัดขนาดไหนมารับชมกันนะแล้วก็ฮือชิงกันลูกเตะอืมพายุนรกหรือเปล่าครับตรงนี้ <laughs> มาครับเกวินไล่เตะฮะแล้วสะท้อนคืนกลับไปแล้วมาแล้วคืนซูเปอร์เทเลกันเขาตื่นเด้อตื่นเด้อตื่นมายังไงต่อครับตรงนี้อะตอมิกครับมาแล้วครับย่อยยับในมาเดียวป้าป้าป้าบ้าไปโอ้โหเนี่ยแรงจัดๆฮะยุงไปหวันแล้วก็ฟันใส่ข้างบนอย่างเงี้ยโอ้โหโซนิกไปหวันครับเลือดเยอะขนาดไหนก็ต้องสี่โลลาบให้กับ อะตอมิกที่มีอาวุธสามดาวสุดหล่อเท่มาจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วเตะไปหวันเลยครับตรงนี้ครับโอ้โหมาครับตรงนี้หน้ากากวันยังยิ้มออกอยู่นะฮะดวงต่อยธรรมดาไปครับแล้วสนามแรงบิดไปตรงนี้ระบำล่างบังไม่ได้อันนี้เป็นการเซตได้เหมือนกันนะ เซตได้เหมือนกันนะครับแล้วณัฐวัฒน์โอ้แล้วยินดีกับพาคินด้วยครับได้เป็นสมาชิกผ่านไลฟ์ผ่านคลิปนะครับตรงนี้โอ้โหหลังจากที่อดทนมานานครับในที่สุดพาคินก็ได้ครับเขาทำสำเร็จครับตรงนี้ครับยินดีกับพาคินด้วยครับโอ้โหแล้วจบคลิปไปอย่างสวยงามครับผมบอกเลยครับ พาคินในที่สุดก็ได้นะครับโอ้โหเป็นคลิปยินดีกับพาคินด้วยครับที่ได้ สมาชิกจากณัฐวัฒน์ไปครับขอบคุณณัฐวัฒน์มากนะครับที่มอบสมาชิกให้กับภาคินนะครับในที่สุดก็ได้แล้วครับจากการที่ขอสมาชิกมาอย่างยาวนานนะผมโอ้โหณจุดๆนี้ ยินดีต้อนรับภาคินเจ้าสู่จันดี โอ พี เอ็ม ด้วยครับสมาชิกโอ้ผ่านไลฟ์ผ่านคลิปเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับแล้วเกวินไล่เตะไปแล้วตรงนี้ฮะแล้วระบำข้างบังใบหน้าครับยัดหน้าใส่ด้วยอีกทีนึงครับผมจะบอกว่าตรงนี้มันมันคุมได้นะครับว่าใครให้ใครไล่ ulti ไล่โจมตีปกติบ้างนะครับผมมาตรงนี้ครับทุกคนต่างดีใจครับ ทุกคนต่างดีใจครับตรงนี้ฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อจริงๆฮะภากินในที่สุดก็ได้แล้วจะเจ้าตัวไม่อยู่หรือเปล่าครับเจ้าตัวหายครับ เจอแล้วเจ้าตัวหายไป เจ้าตัวเจ้าตัวทิ้งทิ้งไอดีไว้เผื่อได้ไงทิ้งทิ้งทิ้งการดู YouTube ไว้เผื่อได้ไงเออน่าจะน่าจะทิ้งไอดีไว้ เอาเรื่องเห็นว่าเอาเรื่องเออเอาเรื่องในที่สุดก็ได้แล้วครับยินดีด้วยครับเกวินไลเตะม้ามาตรงนี้ระบำคลั่งพังมีหน้าครับ ถ้าเกิดใครอยากได้สมาชิกไปแบบฟรีๆนะครับรอมาดูไลฟ์พร้อมกันนะครับผมเนี่ยฉันณัฐวัฒน์แจกอีกแล้วครับผมแล้วคริมสันได้ไหมคริมสันกาดหรือเปล่าครับโอ้โหน้องคริมสันครับได้ไปครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ โอ พี เอ็ม นะครับสมาชิก ถ้าใครดูคลิปอยู่นะครับแล้วคุณอยากได้สมาชิกไปแบบฟรีๆนะครับคุณต้องมาทันไลฟ์ครับแล้วคุณจะได้สติกเกอร์สิบเก้า ยี่สิบตัวไปแบบใช้งานแบบฟรีๆเลยฮะโอ้โห เป็นไงฮะ เป็นไงฮะทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่เป็นไงฮะเออ เออ นะครับผมมาครับแล้วเป็นคอปู่บอมเจอกันนะผมกดข้ามเลยดีหรือเปล่าไม่เอาเราดูไปไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วเป็นการตอบแทนคนดูครับ โอ้โหนี่ฮะถ้าใครมาชมไลฟ์สดๆนะครับ คุณอาจจะได้สมาชิกไปแบบฟรีๆแบบไม่ต้องเสียตังค์เลยครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะสมัครสมาชิกช่วยค่าน้ำผึ้งมะนาวที่พากเสียงดีจัดๆขนาดนี้เออพากของตะโกนตะโกนตะคอกแหกปากขนาดนี้สนับสนุนค่าน้ำผึ้งมะนาวผมได้นะครับผม ยี่สิบบาทเท่านั้นฮะ ยี่สิบบาทเท่านั้นฮะสำหรับสมาชิกคุณจะได้รับสติกเกอร์ไปเล่นแบบตึงๆสิบเก้าสติกเกอร์นะครับผมตอนนี้สิบเก้าสติกเกอร์นะฮะอนาคตอาจจะยี่สิบสติกเกอร์ก็ได้โคตรเยอะเล่นกันไม่บัตรไม่ไหวครับมี SSR บวกพร้อมกันพอเสร็จสับรวมไปจนถึง ยู อาร์ โบร้อนในอนาคตด้วยนะครับผมนี่ฮะขายของเก่งจัดๆครับตรงนี้ไปครับพายุป่าเถื่อนครับแน่นอนครับว่าเข้าโล่ปู่บอมแน่นอนแล้วเก็บไปหมดหรือเปล่าครับตรงนี้โอ้โหลงไปนอนกองกับพื้นก่อนแล้ว Goketsu แล้วทัศมากิแล้วกาโร่ไล่ขวดลบโล่มาตาไปอีกครับลบโล่มาตาที่ไหนครับรถไม่ย่อท้อแล้วบราซิลโซซาโกโอ้ไม่เห็นกันมานานครับระเบิดปืนจากกลอาวุธสามดาวอาวุธสามดาวผมยังไม่มีเลยครับเพราะน่าอิจฉาจริงๆครับทุกคนคนนี้ครับตรงนี้มาแล้วครับแล้วโบร้อยเขาไม่มีไฟใช้เลยไอ้ประคัตธรรมดาไปแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งทีเอาละครับตรงนี้เหลือปู่บอมตัวเดียวแล้วจิ้มจากเด็กไปแล้วชิบะไล่ตีไปหวันครับเหลือปู่บอมตัวเดียวครับกาโลตีธรรมดามาแล้วชิบะไล่ตีหนึ่งที ปู่บอมทะเลาะกับปู่บอมแล้วสนามแรงบิดไปก่อนแล้วเบิร์ถล่มดวงดาวล้านจักรวาลจากการไล่ ulti ของสนามแรงบิดครับผมจะชนะเลยหรือเปล่าโอ้โห easy game easy life ครับผมแล้วจบกันไปเออ ปู่บอมบอกไม่ยอมเว้ย เคยเห็นปู่บอมปะปู่บอมไม่ยอมเว้ยปู่บอมบอกขอมีขอมีส่วนร่วมด้วยหน่อยปู่บอมขอจิ้มจิ้มซ้ำศพไปหนึ่งทีก่อนจบคลิปนะครับผมถ้าชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม